าม Call of Duty ด่านเรือวะเนี่ย
Charge.
เฮ้ย อย่ายิงกู บอสไป
คุ้มกันกูด้วยระเบิดอยู่กับกู พูดไม่ทันขาดคำ
ล่างมาล่าง
ช่วยกูด้วย
เร็วเลยล่างล่างตัวหนึ่งเร็ว
ไปนั่งนั่งปืนไม่มีเป้า
กูวาง แล้ว
Charge set.
เรียบร้อยตายแล้ว เฮ้ยมันจะคู่แล้ว
โห กำลังวิ่ง
ดีอ่ะ ปืนกูกระสุนมันน้อยแค่นั้นแหละเพื่อน
ตัวมึงมันกาก
ไม่คลิปคลิปกระสุนแม่งแม่งแม็กหนึ่งอ่ะสิบสามนัดเองอ่ะ
Charge defused.
มึงซื้อ
เดี๋ยวจบเล่นด่านจบ
Operation failure.
อันนี้เล่นด่าน เดิม นะ
Return to main base.
เล่นอีกเหรอ
เอ้าจะเล่นอะไรมันแค่สี่คนเองหรือจะเล่นผี
ไม่เล่น โหมดอื่นนี่ เออเออ ซอมบี้ก็ได้
เฮ้ยอย่าบังดิ ตามบังโอ้ยยิงเลย นี่อย่าลงมานอน
ช่วยด้วยช่วยด้วย มาเต็มเลยช่วยหน่อย
Unable to comply.
เฮ้ยช่วยหน่อยดิมาเต็มเลย
มางี้ก็ไม่รอดอ่ะ
Charge set.
สามตัวสามตัว
วนวนวนพี่ก๊อฟวน นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่นใครอ่ะนี่ไง
เต็มจอ
สบายแล้วทีเนี้ย
มึงเล็งเอาไว้อะเดี๋ยวแม่งก็มาแก้ระเบิด ชักกระสุนทำไมนะ จะคว้างระเบิดทำไมพี่ตั้ม จะวิ่งทำไมนะ พี่ตั้มไปไหน
Target destroyed.
เชี่ยรถจะเป็นระเบิด
Operation success. Return to main base.
เจ๊ทรงผม พี่ตั้มโคตรเฟี้ยว
Your efforts are commended.
ลาว
เก็บระเบิดไปดิเออ
ไม่ถนัดด่านนี้เลยแม่งน่าจะเอาด่านเมื่อกี้
โหสไน มานัดเดินย่องทำหาเลย สวย
นัดไปเก็บสไนที่มันใช้อ่ะอ้าวไม่ใช่นะ
ไปนะไป ระวัง เจอเหรอ ขว้างระเบิดแล้วแม่งไม่ไม่รับไปที
อุ้ยแรงจังวะ
น่ะนัดตรงตรงไปขวามือสไนด้านล่างอะตรงพื้นน่ะ มองตรงพื้นดิสไนหันหลังขวามือขวามือไม่ใช่จะเอาสไนจะเอาสไน ไอ้แซ่ วางดิ
อ้าวทำไมค้างอ่ะ
Charge set.
เกือบตายเป็นไงล่ะ
สวย
เรียบร้อยมานัด นัดแม่ง
แม่งแทรก
เออแม่งแซ่
กูกากเพิ่งรู้ตัวเหรอ
Charge defused. Operation failure. Return to main base.
ทิ้งปืนกดอะไร
ล้อเล่น
เดี๋ยวแม่งจะกระโดดขึ้นมาตัวหนึ่ง
Roger.
โอ้ยมาแล้วเกือบโดน แม่งยิงว่าว
ลงไปเกิดอะข้างหน้า
โอ้เฮียต้า อย่าวิ่งอย่าวิ่ง เออเอาดิ ตาเก็บปืนกูเล่นไอสัตว์ ปืนกูมันดีนะต้องทำใจไป นะ เออต้องอย่างนี้ นะ
Friendly troops eliminated.
โง่ไอ้เหี้ย
Operation failure.
ไอ้เหี้ยเมา
Return to main base.
ที่หลุมเนี่ย คำ คำเหี้ยอะไร ฮ่าฮ่าฮ่าเลย
มันด่าพี่ก๊อฟเมื่อกี้พี่ก๊อฟขำ
เอา
พี่ก๊อฟขำฮ่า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 ไอ้ที่นี่บอกขำนี่
กูหมายถึงไอ้นัท เอาเหี้ย กูพามึงอะใครแม่งเป็นหัวหน้าห้องวะไอ้เหี้ยโคตรโง่เลย พี่กอล์ฟเอาเหรอ โอ้โห เหี้ยบินเลย เหลือใครเนี่ย โอ้ยต้ารอดไปได้ไงวะ อืมตายห่าถ้ากูวิ่งออกไปกูตายแน่ กระโดด แบบนี้เป็นต้นไป